เปิดโฉมหน้า พิธีกรชายคนเดียวบนเวที mgi สองพันยี่สิบสอง ที่บินตรงจากเมืองไทย โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง รอบตัดสิน Miss Grand ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ เซนตู International Convention Center จากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย โดยแฟนนางงามสาวไทยต่างร่วมส่งกำลังใจให้อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง สร้างประวัติศาสตร์ คว้ามงกุฎมิสแกรนด์มงแรกกลับประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมานั้น อิงฟ้าก็ไม่ทำให้แฟนนางงามผิดหวัง สร้างผลงานจัดเต็มทุก energy จริงๆ จริตนางงามต่างๆที่มีอยู่ใส่ไม่ยั้ง เรียกเสียงกรี๊ดจากคนดูทั้งฮอลล์สมกับเป็นตัวจี๊ดเล็กพริกขี้หนู จนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งของเวที Miss Grand International ด้วยเช่นกัน และในส่วนของพิธีกรบนเวทีอันยิ่งใหญ่ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ก็ได้เชิญตัวพ่อของเมืองไทยอย่างแมทธิวดีน ที่บินตรงจากประเทศไทยไปร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งในไอจีส่วนตัวของแมทธิวดีนก็ได้โพสต์ภาพซ้อมคิวพิธีกรมาให้ได้ชมกัน ต้องบอกเลยว่าเวทีนี้ยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือจริงๆค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ